ครับพี่น้องมาเบิ้งครับนี่ครับ
ใช่ไหมครับโอ้โหน้องปุ่นเคยมาเล่นว่าวริมน้ำที่ไอคอนสยามไหมครับ
เป็นว่าว จุฬาสี่ศอกครับ
ยังไม่เคยเลยแล้ว
สี่ศอกครับ
กับพี่
รู้ได้
อันนี้
แฟมเพิ่งจะเอาลง
ไงว่า
เพื่อความ
ที่ไอคอนสยามมีงานเล่นว่าวริม
ตะกี้ครับที่เราไลฟ์สดกันไป
ครับ
น้ำครับ
การเดินไฟครับอันนี้เป็น
ทราบจากไหนครับ
แอล อี ดี
ใช่
ยาวเท่าไหร่ครับพี่แฟม
ทราบจาก
โอ้มันมีรวมๆห้าเมตรครับ
นี่นะฮะโอ้โหน้องบอกว่า
ห้าเมตรก็คือต่อเส้นเดียวเลย
ทราบมาจากใน
ใช่ครับ
หรือเอามา
TikTok เหมือนกันนะฮะ
มามาเชื่อมกันเอง
มีคนมีแชร์ไปโพสต์กันนะฮะแล้วก็
แล้วก็ครับ เนี่ยฮะมาสายมาจากตรงนี้ปุ๊บ
เลยตามมาอยากจะมา ร่วมสัมผัสบรรยากาศแบบนี้สักครั้งหนึ่ง
แล้วก็แยก ออกไปเป็นสองเฟสครับ
นะฮะ
ไปซ้ายกับ
อืม
นั่นเลยครับอ่ะ
ขวา
ซ้าย
น้อง
แล้วก็
กับขวา
ปุ่นครับเดี๋ยวให้น้องปุ่น
มาจบ ครับ
โอ้สเปคตัวนี้คือ
ออกแบบ ผูกว่าวใน
เนี่ยฮะ
เป็นแบตเตอรี่
สไตล์น้องปุ่นเลย
แบตเตอรี่ครับตัวตัวนี้ถ้าเกิดเปิดแล้วเล่นตลอดอยู่ได้ประมาณสองชั่วโมงครับ
ตอนนี้ได้ลายแล้วนะฮะ ซึ่งก็จะเป็น ลาย
สบายๆเลย
ของ
อ๋อ
ไอคอนสยาม
ครับถ้า
เปิดเล่นหน่อย
นั่นเองนะครับนี่เดี๋ยวน้องปุ่นจะวาดภาพไอคอนสยามลงไปในนี้ใช่ไหมฮะ
หน้าหนาวลมแรงๆติดว่าวสองห้องก็เล่นกลางนาก็สวยมากเลยครับ
อ๋อครับ
ใช่
อ๋อไม่ขนาดนั้นนะฮะโอเค
อันนี้สั่งที่ไหนครับ
อันนี้อ่า
ครับ
Shopee หรือลาซาด้าทั่วไปหรือ
ไม่แน่ใจครับพอดีพี่เขาสั่งมา
อ่ะขอบคุณนะครับเดี๋ยวตามมารอชมผลงานกับคุณ
อ๋อ
ครับ
สวัสดีนะครับขอบคุณมาก
น้ำหนักเบาด้วยนะครับ
น้ำหนักไม่ไม่หนักมากเบาครับ
ครับ
ถ้าลมแรงๆก็ว่าวจุฬาขนาดนี้ก็แบกขึ้นครับ
อืม ครับ
ครับ ก็แต่เราแต่เราว่าวให้แข็งนิดนึงมันก็
ครับ
อ่าแล้วก็ขออนุญาต
จะทำให้
ครับ
ขึ้นง่าย
ประชาสัมพันธ์นะครับตอนนี้มีผู้ที่
โอ้ นี่
นี่ครับ
เก็บ
ครับพี่น้อง
เป็น
แล้วก็ถ้าเรา
สวยมาก
สร้อยคอได้นะครับ
เล่นเสร็จแล้วก็ปิดได้ปิดปุ๊บ
ท่านใดที่ทำสร้อยคอหล่นหายนะครับ
ปิดเปิดครับนี่ครับ
ฮะแล้วก็เปิดใหม่ก็ได้
สามารถมาติดต่อขอรับคืนได้ตรงบริเวณจุดลงทะเบียนเวิร์กช็อปนะครับ
ตัวนี้เป็นว่าวควาน
ครับ
ประกาศอีกครั้งนะครับสำหรับท่านใด
ว่าวฟาง
ที่ทำสร้อยคอหล่นหายนะครับ
ควาโบราณครับสองเมตรครับพี่ชายเป็นไงครับ
สามารถมาติดต่อขอรับคืนได้ตรงบริเวณ
สวยป่ะพี่ชาย
ภาษาอังกฤษเรียกว่า fantastic
จุดลงทะเบียนเวิร์กช็อปนะครับ
สุดยอดดูครับ
ขอบคุณนะครับ
บินโชว์ดูแสงโอ้โห
ถัดมาครับเดี๋ยวเราพาทุกท่านนะครับ
สะท้อน พี่ชายไปยืนไหมเดี๋ยวผมแคบเอาก็ได้
มาด้านนี้กันสักนิดนึงนะครับ วันนี้วันสุดท้ายกันแล้วนะครับ
อ่า
ไอคอนสยาม Summer Night Playground สองพันยี่สิบสาม่นี่ว่าวมังกร
หนึ ง สอง
ตอนนี้ขึ้นโชว์แล้ว
สาม
ในช่วงสี่โมง
หนึ่ง
กว่าๆเลยโอ้โหสวยงามมากแล้วก็ว่าวใบไม้นะครับ
สอง สามโอเคครับ
ใครที่ยังไม่เคยชมนะครับสามารถชมได้
สวยงามมากครับ
เพราะทางด้านนี้ก็เป็น
นี่ครับลงมาสู่ภาคพื้นดินแล้ว
ว่าวข้าวโพดข้าวเหนียวไม่ใช่ว่าว
จะขึ้นอีกไหมครับพี่แฟมครับวันนี้
อ๋อ น่าจะไม่ขึ้นแล้วครับ
ไม่ขึ้นแล้วครับเรียบร้อยครับ
ครับเพราะว่าเดี๋ยวเราก็น้ำพุใกล้จะขึ้นแล้ว
เป็น ของว่างนะครับข้าวโพดเนี่ย
เล่นมานะครับลูกพี่น่าจะเหนื่อยแล้วครับพี่แฟมครับ
อร่อยมากนะครับบอกเลย
ยังไม่ได้ไปเจอกันที่ลาน
ฝีมือการคั่ว ยอดเยี่ยมที่สุด
ไอ้คลองถมบ้านพี่แฟมเลย
very good very good
อ๋อใช่ฮะ เดี๋ยวมีโอกาสเรียนเชิญเลยนะครับ
ยอดดี
ทั้งคว้าได้ด้วย แล้วก็เล่นว่าวดุยกันด้วย
ด้านนี้นะครับเราก็จะมี
ผมอยากเจอลานกว้างๆสักครั้ง
ทางด้านของ
ใช่ครับ
เดี๋ยวกลับไปเนี่ยวันนี้ไปติดว่าวสองห้อง
บูธจัดจำหน่ายว่าวนะครับ
โอ้
ว่าจะใส่สนู
เอามาเล่นครับ
น่ารักมาก
แล้วช่วงนี้มันลมดีไหมฝั่งนู้นใช่ไหมครับ
โหแจ๋วเลย ดีครับก็ ผมเปิดใบหวายไว้อีกสามใบ
ได้นะครับวันสุดท้ายแล้วใครที่
ครับ
ลมดีมากเลยครับ
ยังไม่มีว่าวนะครับ
ครับ
เสียงดังดีดังแล้วมันดังทั่วเลย
ตัวนี้ว่าว
คันเท่าไหร่ครับ
ปลาคาร์ฟใช่ไหม
คันเมตรยี่สิบครับ
ฮิตมากนะครับบอก
เมตรยี่สิบ
ใบสิบสิบสามมิล
เลย
ใส่ไม่ได้ของผมมีนะห้าสิบเลย
สวยมากนะครับ
<laughs> ไม่มีไม้ผมเลยเอาก้านลานทำไปเลย
โอ้ก้านลานก็สวย
อ่ะยังพอมีอยู่นะครับยังพอมีเหลืออยู่
กว้างๆมันหนักก็ดีพี่แบบมัน
หนักใช่ไหมครับ
นะครับ
เออ
แวะมาได้นะครับ
ก็
ผมว่า
ถ้าก้านไม้ไผ่ก็จะเบาหน่อยว่า
เออผมว่ามันมันหนักนี่แหละผมติมันตรงเดียวแล้วก็อ่อน
อ๋อ ใช่ก้านลานมันจะอ่อนหน่อย
แล้วก็เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับ
พอเราทำแข็งหน่อยก็หนักอ่ะ พอเราทำ
ทางด้านของการแสดง
บางหน่อยก็อ่อนไปเลย
อ่อนอีก
ระบำสายน้ำด้วยนะครับวันนี้อีก
อืม
เสียดาย
หนึ่งรอบนะครับ
โอ้คัน
นี่ครับ
ใครที่รอติดตามชมกันอยู่ก็
นี่ ยากเหมือนกันนะครับกว่าจะแม
ครับ
อีกสักครู่เดียวนะครับ
ทกับใบได้
ปีนี้ครับนี่ครับเราก็มาเจอกันเหมือนเดิมครับ
เดี๋ยวได้รับชมกันนะครับผม
พี่แฟ้มทักหาตั้งแต่วันศุกร์หรือเปล่าครับ
โอ้โหในช่วงนี้นะครับก็
ใช่
ไม่ว่างเลยครับ
มองขึ้นไปบนท้องฟ้านะครับจะเห็นความงดงามนะครับของว่าวไทยของเรานะครับ
ว่าวครับแต่ว่า มีเล่นกันหลายที่ครับ
ครับ
สวยงามมากๆเลยครับก็เป็นหนึ่ง
ก็
ไอ
บรรยากาศนะครับที่
ไอม้วนนี่ดีมั้งครับพี่แฟ้มเอาไปใส่อีลุ้มเล่นน่าจะดีป่ะเชือกพวกนี้ครับนี่ครับที่เขา
ทุกท่านได้มาร่วมสนุกกันนะครับ เล่นว่าว
อ๋อ
ใช้กัน
ริมน้ำนะครับใครไม่
อู้ใช้สะดวกมากเลยครับ
สะดวกกว่าครับ
ไปที่ถ่ายรูปหรือว่า
ใช่ครับ
เอาพวกเล่นอีลุ้มอ่ะผมได้อีลุ้ม
ถ่ายรูป ฝาก แฮชแท็กนี้ด้วยนะครับเราจะได้รวบรวม
เมื่อวานอาจารย์ชำนาญให้อีลุ้มมาตัวหนึ่ง
โอ้สบายเลย
ความสุขต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ
ดีใจเลย <laughs> ปีนี้ได้ของพี่แฟ้ม
รวมไว้อยู่ในแฮชแท็กเล่นว่าวริมน้ำแล้วก็ทุกท่านสามารถที่จะ
อาจารย์ก๊อต อาจารย์เตี้ยอาจารย์ชำนาญสี่ตัว
สบายเลยครับได้หลายตัว
ติดตาม กิจกรรมในครั้งต่อๆไปนะครับของตลาดก็สย้ามได้นะครับผ่านทาง
เอาไว อ่าเล่นได้ครับช่วงนี้ลมดีว่าวเก็บ
เล่นไม่ได้ว่าวเก็บ <laughs> ของพี่แฟ้มก็ไม่ได้ครับต้องเก็บครับเป็นที่ระลึกอย่างดีของอาจารย์ก๊อตไปแล้ว
เฟซบุ๊ก Instagram Twitter รวมถึง ล่าสุดกับ TikTok ด้วย
ไปแล้ว
ยังไม่ได้สารภาพเลยเพราะ
นะครับ สามารถกดไลค์กดติดตาม follow กันไว้ได้เลยนะครับจะได้ไม่พลาดทุกกิจกรรมที่จะ
อาจจะเดี๋ยวทักหาอาจารย์แล้วก็ค่อยสั่งแกทำให้ใหม่
อ๋อมีครับมีญี่ปุ่นเกาหลี
เกิดขึ้น แล้วก็สิ่งพิเศษต่างๆด้วยครับ
มีหลายอย่างถ้าเป็นญี่ปุ่น
แต่มันขึ้นดีไงผมแบบ
ใช่แต่ตั้งซุงยากนะครับกว่าจะตั้งซุงได้ต้องถ้าของญี่ปุ่นซุงตั้งสิบสองเส้น
งงเลย นั่นแหละครับ โอ้
ครับถ้าของเกาหลีซุงสามเส้น
สามเส้นใช่ครับ
ช่วงนี้นะครับสำหรับใครที่มีใบเสร็จนะครับยังสามารถมาร่วมกิจกรรมเวิร์กช็อปได้นะครับเราเปิดจนถึงสองทุ่มเท่านั้นนะครับ
ก็ ครับ ก็ว่าวว่าวญี่ปุ่นเกาหลีก็อย่างว่าเขาเป็นสี่เหลี่ยมกินลมดีตัว
หรือจะ
ครับ
นิดเดียวแต่ตึง
ขอสิทธิ์จะ
ครับตึงแบบขึ้นแบบ
ครบนะครับ
ใช่ตัวนิดเดียวแต่
อันนี้ยัง
ขึ้นสูงแล้วก็
ตึง
ไม่ครบนะครับยังมีสิทธิ์
สายไปสายมา
มา
ให้ทุกท่านได้ไปร่วมกิจกรรม
โอ้
ครับ
เห็นว่าวฟรีกันอยู่นะครับนี่
หนักเลย โอเคครับสำหรับคลิป
โอเคครับ
โอ้โห
นี้ครับสำหรับช่องเหลืองลาปตองครับ
สวัสดีครับ
สุดยอดครับ
ก็พบกับพี่แฟ้มเหมือนเดิมครับเดี๋ยวเราจะเจอกันบ่อยๆครับนี่ครับ
น่ารัก ครับพยายามกันต่อนะครับ
อยู่ไม่ห่างไม่ไกลกันครับเนี่ยนัดมาเจอครับมาดูอาจารย์
คุณแม่อย่าเพิ่งท้อนะครับ จังหวะมันเป็นเรื่องของลม
นะครับ
ครับ
เป็นเรื่องของลมล้วนๆใช่ไหมคุณพ่อ
ฝากไว้ครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
จริงๆน้องมีฝีมือ
นี่ละเออ